ทุ่ม แค่ทุ่มหนึ่งหรือหกโมงนี่ก็แย่แล้ว เพราะสถานที่อย่างนั้นมันก็มินเมตะอโคจร สถานที่ที่ไม่ควรรู้กาลเทศะจังหวะเวลาบ้าง ก็ยังจะพออนุโลมได้ แต่นี่ไม่รู้อะไรเลยสามทุ่มนี่มันเกินเวลาไปแล้ว
ครับหลวงพ่อครับตอนนี้ที่เป็นมีกระแสอย่างโด่งดังออกข่าวทุกช่องทุกสื่อนะครับ ว่ามี รองเจ้าคณะภาคนะครับเอ่อมีการล้อมวงเล่นการพนันโดยมีการอ้างว่าเอ่อเป็นประเพณีอะครับ ความคิดเห็นของหลวงพ่อนี่นี่เป็นเป็นยังไงบ้าง
อ้างการพนันเป็นประเพณีเนี่ย ถามว่าเป็นประเพณีที่ ดีงามงดงามควรสืบต่อ หรือควรตัดทิ้ง ประเพณีเกี่ยวกับการพนันเป็นอบายมุข และสถานที่ไปนั้นเขาเรียกอะไร ถ้าพระบวชแล้วการเรียนหน่อยถ้าบวชเรียนก็ต้องรู้ว่าอโคจร ที่ที่ไม่ควรจะจรที่ที่ไม่ควรจะไป <coughs> แล้วยังขืนไปอย่างนี้เขาเรียกว่ารู้แล้วขืนทำ ก็เป็น สิ่งที่เรียกกันว่า ชาวโลกติเตียน บวชแล้วยังละอบายมุขไม่ได้เนี่ย อบายมุขแปลว่าปากทางของความเสื่อม นั้นควรไปทางไหน ควรไปทางมรรคผลหรือควรไปทางอบายมุข ถ้าเป็นพระบวชมาขนาดนั้นแล้วไม่รู้เนี่ย ต้องถือว่า มืดบอด บวชเรียนแบบมืดบอด แล้วก็จะมืดมามืดไปต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆหรือเปล่า เพราะฉะนั้น เนาะพระที่จะรุ่นหลังต่อไปเนี้ย ขอให้รู้ไว้เลยว่า อโคจร เป็นที่ที่พระไม่ควรไป สถานการพนันร้านเหล้าซ่องโสเพณีอะไรต่างๆ ซึ่งเป็นสถานที่ ไปแล้วไม่เจริญในพรหมจรรย์ มีแต่จะเสื่อมลงถอยลง เป็นอย่างปราชญ์จีนว่าเลย อะไรที่จะทำให้มนุษย์สูงส่งดีงาม นอกจากคำว่ารู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร และไม่มีอะไรจะดึงมนุษย์ตกต่ำเท่ากับไม่รู้ว่าอะไรควรไม่รู้ว่าอะไรไม่ควร ความไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ย ต้องเรียกว่า บวชเรียนหรือบวชอะไรเนี่ย ถ้าบวชเรียนต้องรู้ หรือรู้แล้วยังขืนทำ ก็เป็นเรื่องไม่ดีงามเลย เป็นเรื่องต่ำทรามเสื่อมเสีย แต่ถ้า รู้แล้วเว้นได้ห้ามใจได้ ที่ที่ไม่ควรไปก็อย่าไป ห้ามใจไม่อยู่ ก็ สึกออกไปแล้วไปเล่นไปเที่ยวยังไงก็ ความเสียหายมันเฉพาะส่วนตัว แต่ถ้าทำแบบนี้ เสียส่วนตัว แล้วก็เสียภาพลักษณ์ส่วนรวมของพุทธสาวกที่ดีงาม เป็นเรื่องที่น่าอนาจใจ แต่เดี๋ยวก็คงจัดการกัน <coughs>
ครับผมตอนนี้มีสึกไปแล้วห้ารูปแล้วครับหลวงพ่อ
ก็ต้องขออนุโมทนากับคณะสงฆ์จังหวัดเชียงราย ที่ไม่ปล่อยให้เรื่องเสียหายอย่างนี้บานปลาย รีบจัดการจัดศึกเสียให้หมดไป ท่านทำถูกต้องแล้ว กับคนที่ไม่ทำอะไรไม่ถูกต้อง ฝ่ายถูกต้องต้องรีบจัดการ จะได้ไม่มีเสี้ยนหนามพระศาสนา ให้เป็นที่ครหานินทาต่อไป ขออนุโมทนากับคณะสงฆ์เชียงรายที่จัดการเรื่องนี้ได้อย่างรวดเร็ว